หาดที่ตะโละสมิแลนะโอ๊ยเลิศ นี่คืออยู่ใจกลางเมืองปัตตานีเลยนะ ดูดิ คือบ้านขุนพิทักษ์รายานะ อร่อย อร่อยมาก คือคนละชุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวซื้อไปกินที่ทะเล Hello สหาย ตอนนี้นะคะ ฉันมาอยู่ที่หาดที่ตะโละสมิแลนะ ที่ปัตตานีเป็นสถานท่องเที่ยวยอดฮิตเลยตอนนี้ แต่ว่าพอมาวันธรรมดามันก็จะสงบอย่างนี้ ดูทะเลน้ำใสมากแล้วสวยมากเลย คือแบบเออเข้ามาลึกมากเลยนะ จากถนนใหญ่อะตรงไหนนะยะหลิ่งใช่ไหมอ้ายเลิศอุ้ยคือดี จริงๆแต่ก่อนนะคือตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นเกาะกลางอ่ะมันเป็นมันเป็นเกาะกลางแล้วเป็นทะเลล้อมอ่ะเนื่องจากว่าแต่ก่อนนะมันมีน้ำพัดเข้ามานะดูจากประวัติอ่ะแล้วทีเนี้ยคือเขาก็สร้างกำแพงอ่ะที่เราขับรถมามีเขาสร้างกำแพงกั้นใช่ไหมมันเลยทำให้เกิดเนี่ยเกาะสันดอนทรายอย่างเงี้ยขึ้นมา หุยเลิศเนาะ แล้วเนี่ยเป็นร้านทะเลเป็นเป็นเอ่อเขาทำบีชคาเฟ่นะตรงเนี้ยแล้วก็มีที่พักด้วยเดี๋ยวเราจะไปสั่งเครื่องดื่มเขานะคะว่าแล้วก็นั่งชมแบบ วิวเงี้ยคือสีทะเลแบบมันสวยมากคือมันเป็นทะเลออร์แกนิกอะ <laughs> ทะเลทะเลออร์แกนิกหมายความว่าทะเลที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆยังไม่มีนายทุนลงมาแบบเยอะเนื่องจากว่าคนที่จะกล้ามาลงทุนที่นี่ก็คือยังเป็นแบบ ต้องเป็นแบบคนพื้นที่เท่านั้นแต่จริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวเลยนะที่ขับมาคือสองฝั่งถนนนะคือก็จะเป็นแบบอะไรนะต้นมะพร้าวมาตลอดทางเลยแล้วก็แบบเลิศมากอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันขึ้นไปสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มก่อนนะ คือดีมากอะ จะหลับเลยอะ มันเป็นทะเลที่สงบนะเพราะว่า คือถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่อย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมา แต่ว่าถ้าเกิดใครได้มาแถวนี้นะ มาได้เลยแนะนำคือเลิศมากดีมาก น้ำทะเลคือเป็นแบบสี เขียวฟ้าครามแบบสลับกันอะ หิวใจมาก ที่นี่เขามีที่พักด้วยนะคะ ตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าเขามีที่พักด้วยเพราะว่า ไม่ได้หาข้อมูล ว่าแบบเออมีที่พักอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเมื่อกี้อะก็เลยถามคนในพื้นที่เขาก็บอกว่าเขานิยมมาเที่ยวที่นี่ตอนนี้ค่ะคือมันธรรมชาติมันยังคงแบบสมบูรณ์จริงๆอะหาดที่นี่เดี๋ยวเรานอนฟังคลื่นทะเลกันนะ เออ ที่นี่ดีอะโอ้ไม่คิดเลยนะว่าจังหวัดปัตตานีจะมีของดีแบบนี้ คือมันเป็นหาดลับอะเออแล้วก็แบบน่ามามาพักผ่อนมานั่งฟังเสียงทะเลแล้วก็จิบเครื่องดื่มอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยมาดูสีน้ำทะเลของเขาอะมันเลิศมากเลยนะคือเราก็งงเหมือนกันว่าทะเลของเขาเหมือนขนมสามชั้นน่ะสีมันจะมีสีเข้มตรงนู้นแล้วก็สีสีขาวตรงกลางแล้วก็สีฟ้าใสตรงตรงขอบชายทะเลใครผ่านมาทางนี้ก็แนะนำนะสหายนะเออลองมาดูลองมาเที่ยวอะไรแปลกๆใหม่ๆดูไม่จำเป็นต้องไปทะเลที่แบบโด่งดังหรอกเรามาทะเลแบบที่แบบเงียบสงบมาดูว่าเออวิถีชีวิตธรรมชาติของคนอยู่ยังไงมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะเธอจะบอกให้รู้เลิศเลิศเชิดเชิดจะบอกเนี่ยแต่ว่าฉันน่ะก็จะกลับปัตตานีแล้วจะกลับเข้าไปในเมืองแล้วก็จะไปพักที่พัก ริมแม่น้ำใจกลางเมืองปัตตานีนะรอดูนะว่าจะเด็ดหรือเปล่าจะบอกให้รู้ว่าจะเลิศไหมเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะสหายนะตามไปเลย โอเคน้องคนที่นี่ปะ ปัตตานีแท้ๆใช่ไหมเออสวยนะ หน้าสวยอ่า ติ้งนองได้คีย์การ์ดแล้วเดี๋ยวไปดูห้องกันดีกว่าว่าจะเลิศเปล่า <laughs> เราจองห้องที่มีแค่หนึ่งห้องนะที่นี่อ่ะห้องเก็บของหรือเปล่าเออเขาอาจจะให้เรานอนห้องเก็บของนะเดี๋ยวไปดูดีกว่าดูเลย สี่สามสอง วีอ๋อขอบคุณค่ะ มันมีแค่ห้องเดียวอ่ะสงสัยเป็นห้องเก็บของแน่เลยอ่ะ เศร้าใจ รู้สึกเศร้าใจ ห้องนี้แน่เลยอ่ะ อุ้ยไม่ใช่บันไดหนีไฟ <laughs> แม่พี่เขาดูบอกว่าเราจะเอาจริงโอ้ยสวยมากสวยมาก นี่คือห้องของดิฉันเองนะคะ ตึงหนึ่งดึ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 ง เชิญค่ะ เดี๋ยวเอาคีย์การ์ดเสียบใส่แป๊บหนึ่งนะจะได้ไม่ร้อน โอเคโอเคโอเค มาดูกัน ห้องอ่ะ ก็เขาก็แต่งแต่งแบบสไตล์ modern เนาะ modern สมัยใหม่แหละ ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่มี rain shower ปกติ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าไฮไลท์จะเป็นยังไงนี่ดูพร้อมกันเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ โอ้ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากได้ เฮ้ย คือดีอ่ะ นี่คืออยู่ใจกลางเมืองปัตตานีเลยนะ ดูดิ แม่น้ำอ่ะ เป็นตัววีเลย เหมือนเรากำลังจะแหวกแม่น้ำเลย คือแม่น้ำทั้งสองสายอ่ะ อยู่อย่างเงี้ย แหวกอย่างเงี้ยเลย แล้วเรานอนตรงกลางอ่ะ คือดี ที่สำคัญมาดู มาดู พาดูทีละจุด เป็นไง เป็นไง นี่เป็นไง ฉันจะแช่ตรงนี้แหละ อ๋อ คือเลิศ นี่คือไฮไลท์ของที่นี่นะ ที่บอกว่ามีหนึ่งห้องที่นี่ก็คือเป็นห้องสูตร เออ ไม่ใช่ห้องเก็บของนะ ห้องสูตร ฉันก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> ดีมากเลยเนี่ย มีทีวีให้ด้วย มีทีวีให้เราดูแล้วก็แช่น้ำไปด้วยเลย แล้วก็ดูวิวอย่างเงี้ย เออ เลิศเนาะ คือไม่คิดว่าที่ปัตตานีจะมีของดีแบบนี้นะ บอกได้เลยว่าเลิศมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือริมน้ำอ่ะ ริมแม่น้ำแบบนี้กลางเมืองอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ มันก็จะแบบ มันไม่ค่อยมีแบบนี้อ่ะ ไม่มีใครกล้าทำ เพราะว่าที่อะไรเงี้ยมันก็จะแพงอ่ะ อืม เลิศดีอ่ะ เราเขาให้บริเวณตรงนี้ใหญ่มาก เพราะว่าให้พื้นที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะแบบมาพักผ่อนดูริมน้ำชิลๆ แล้วความที่สำคัญนะ หยุดนิ่งแล้วก็ฟังเสียง จะมีทั้งเสียงจักจั่น จะมีทั้งเสียงแบบธรรมชาติอะ กำลังหลั่งไหลเข้ามา ดูดิ เลิศมากนะ มันไม่เหมือนนอนในกลางเมืองเลยนะ เหมือนนอนกลางป่า เออ คือดี ลุ่มน้ำอเมซอนหรือเปล่า เออ ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวฉันขอตัวไปพักผ่อนกันนะ เพราะฉันไม่ไหวแล้ววันนี้ เดี๋ยวขออาบน้ำแล้วก็ขอมาแช่น้ำตรงนี้นะ สหายทั้งหลาย เดี๋ยวเจอกัน Morning ค่ะ สหายทั้งหลาย <laughs> ตื่นแล้วนะวันนี้ตื่นสายด้วยนะตื่นแปดโมง แล้วก็เมื่อคืนน่ะจริงๆแล้วอ่ะแช่น้ำตรงนี้ฟินมากดูบรรยากาศค่ำคืน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบบโอ๊ยฉันก็ นอนแล้วฉันก็ฟังเพลงร้องเพลงแล้วฉันก็แบบว่าแช่น้ำเลิศมากนะบรรยากาศอ่ะเออคือดีอ่ะแล้วก็ข้างล่างอ่ะจริงๆนะเห็นไหมมันมีสระว่ายน้ำนะถ้าใครจะมาพักอ่ะสระว่ายน้ำแบบริมน้ำเลยอ่ะเทควิวริมน้ำ เห็นไหมเขาก็จะมีแบบสระว่ายน้ำติดริมน้ำเลย แต่ว่าเราไม่ได้ลงไปเล่นนะ แล้วก็มีร้านอาหารนะเมื่อคืนเราก็กินแกงส้มที่นี่แต่ว่าไม่ได้รีวิว <laughs> เพราะว่าฉันก็แบบว่าอยากอยู่ในอารมณ์แบบว่ากำลังฟินกับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นนอน เดี๋ยวนะคะ จะบอกว่าที่เที่ยวปัตตานีมีเยอะมาก นี่มาไม่ครบนะ เพราะว่าอยู่ได้ไม่หลายวัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่เจ้าแม่ริมกอเหนียว แล้วก็ไปดูว่าข้างในอ่ะมีอะไรที่เที่ยวอะไรใหม่ๆอีกบ้างนะคะ แล้วก็จะไปหากินอะไรอร่อยแปลกๆนะที่นี่เดี๋ยวไปเจอกันนะสหาย จบแล้วที่นี่ฉันก็แบบโอเค happy เพราะว่านอนริมน้ำแบบไม่ค่อยมี ทีนี้ก็เลยแบบอ๋อ ถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวก็จะหาโรงแรมดีๆ โรงแรมที่แบบเด็ดๆมาแนะนำสหายทั้งหลายนะ เอาเป็นว่ารอบนี้บ๊ายบายละกัน เดี๋ยวเจอกันนะว่าจะพาไปที่ไหนต่อ โอเค ดูสภาพเตียงนอนนะคะ <laughs> ที่นอนเมื่อคืน แต่ว่าจะบอกว่าเตียงนอนที่นี่นะคะ นุ่มมาก ดูดวิญญาณ ดีเลิศประเสริฐศรี ตอนนี้นะคะเป็นถนนที่อยู่ริมแม่น้ำกลางเมืองปัตตานีนะคะ เป็นถนนที่เขาแบบอะไรนะ อนุรักษ์ไว้อะ เออ คล้ายๆแบบที่สงขลาอะ สงขลาก็คือจะอยู่ถนนอะไรนะ นางในใช่ไหม เออ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาก็จะเป็นอนุรักษ์ ซึ่งจังหวัดปัตตานีน่ะ มันมี คือหลากหลายวัฒนธรรมหลายเชื้อชาตินะ ไทย พุทธ มุสลิม จีน เนี่ยเห็นไหม เขาอยู่รวมกันอย่างสันติสุข แล้วก็ถนนเส้นเนี้ยจะเป็นถนนเส้นของแบบคนจีนนะ แล้วก็แบบเจ้าขุนมูลนายนะ เพราะว่าเนี้ยคือบ้านขุนพิทักษ์รายานะคะ เห็นไหม เขาก็บอกแหละว่าตั้งแต่ปี สองสี่หกศูนย์ บูรณะ สองห้าหกสอง เพิ่งบูรณะเมื่อได้ สาม ปีเองนะคะ อันนี้โหมีมานานมากเลย เก่าแก่มากเลย แล้วก็สวย เขาทำแบบเป็น street art อะ สามารถมาเดินถ่ายรูป แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็คือเจ้าแม่ริมกอเหนี่ยวจ้า ดังมากนะคะ นี่คือกลางสี่แยกถนนอาเนาะรูนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปยืนตรงนั้น <laughs> ถ้ารถไม่ชนนะคะ นี่คือถนนอาเนาะรูนะคะ เป็นถนนที่ ถือว่าเป็น เอ่อ ที่นี่เขาจะอนุรักษ์ไว้อะ ก็คือทำเป็น street art เนี่ยเราสามารถที่จะมาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเป็นชุมชนของคนจีนนะ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกเนี่ยบ้านเลขที่หนึ่ง กูดอจีนอปัตตานี ก็คือจะอยู่ตรงนี้ มันจะคล้ายๆเป็นพิพิธภัณฑ์นะ แต่วันนี้เขาไม่เปิดที่เรามา เดินถ่ายรูปได้ทั้งเส้นเลยนะเธอ นี่ไง ถ่ายรูปให้ดูนะ เก๋ๆอ่ะ เห็นไหม เนี่ยเป็นชุมชนชาวจีน เขาปิด เนี่ย เนี่ยเขามาจากเป็น เป็นชาวจีนเชื้อสายฮกเกี้ยนจากมณฑลฝูเจี้ยนนะ เดินทางมาปัตตานีโดยเรือสำเภา ได้สมรสกับนางโปเอี้ยว โปเหี้ยว เนี่ย ได้ขายสินค้า ก็จะมีประวัติทุกหลังเลย คือตรงนี้จะเป็นชุมชนชาวจีนนะ ตรงนู้นน่ะคือบ้านธรรมศาลานะเขาสร้างตั้งแต่พศสองสี่หกสามโอ้เก่าแก่มากๆเลยตอนนี้เรามาที่ร้านกาแฟนะ แล้วก็มากินนาซีดาแก่ที่สั่งไว้เมื่อเช้าเพราะว่าร้านเนี้ยเขาหมดตั้งแต่แปดโมงเช้าละ เราโทรสั่งเขาไว้แล้วก็ไปเอาตอนร้านเขาปิด อืม มากินกาแฟแล้วก็ โอเค นาเซดาแก่ที่นี่เดี๋ยวนะเราจะดูเขากินยังไงนะ อันเนี้ยมันจะเป็นปลาโอนะ ปลาโออ่ะเป็นปลาทะเลที่นี่เป็นปลาทะเลใช่ไหม เป็นปลาทะเลที่นี่นี่ อันนี้เป็นอาหารที่แบบขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ คือถ้าเกิดใครมาต้องมาทานโดยเฉพาะร้านนี้อ่านาซีดาแก่สบะหลัง เราจะทานราดหมดเลยใช่ไหม อันนี้เขาราด
ลองชิมดูก่อนก็ได้
เหรอดูดีนะ ระวังก้างนะให้เอาก้างออกก่อน อืม อืม อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากหอมมะพร้าวเวอร์เขาจะกินกับพริกนะ มีพริกหยวกพริกสด เพื่อจะตัดความเลี่ยน อร่อยมากเอาละค่ะ โคตรอร่อยอ่ะนี่ถ้าซื้อกลับได้จะซื้อกลับเลยนะเนี่ยอร่อยขนาดเนี้ย แต่มันเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ อืม หวีดร้องลงไปในทะเลเลยอร่อย เราจะบอกว่าราคาถูกมาก เท่าไหร่นะราคายี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอันนี้พิเศษสุดนะเอ็กซ์ต้าสามสิบบาท มีหนึ่งเดียวในโลกล่านภาลัยนี้ อืม อร่อย ทำไมอร่อยอย่างนี้อ่ะงงมาก อืมอันนี้มีอันนี้ด้วย อะไรนะ มันคืออะไรมะพร้าวคั่วไหม
ใช่กับกุ้ง
อืมกุ้งใช่ไหม
กุ้งกับมะพร้าวคั่ว
กุ้งกับมะพร้าวคั่วแค่เป็นแบบคือคือรสชาติของอาหารนาซีดาแกนะ จะมีทั้งมันเผ็ด หวาน อืมครบทุกรสอร่อยมาก ขอตัวทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดชุดใหญ่นะคะไหว้เจ้าแม่ลิงกอเหนียวนะ เดี๋ยวจะมีคนนำไหว้นะคะ
อ่าเดี๋ยว
ค่ะ
ดอกไม้แล้วก็วางไว้ก่อน
อ่าได้ค่ะ
ใช่เลยครับ ไปไปเทวดาก่อน
ค่ะ
ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก่อนนะครับ
ฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
จุดหมดเลยธูปเจ็ดดอกนะปักห้าดอกนะครับ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเลย
อ๋อ ฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปไหว้ตรงนู้นก่อนนะคะ ไหว้เทวดาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อจุดที่สองนะคะ ควันธูปเข้าตา
หกเล่มก่อน
หกเล่ม ตรงไหนคะ
นี่ครับจุดหกเล่มแล้วปักหนึ่งสองพระหมอสามสี่เจ้าแม่
อ๋อโอเคหนึ่งสองนี้ก่อน
ห้าหกเจ้าที่
หนึ่งสอง แล้วก็สามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหกครับทีละดอกนะครับ
ค่ะ
ปักตรงกลางก่อนนะกลางขวาแล้วก็ซ้ายนะครับทีละสองเหมือนเดิม
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เราไปเผากระดาษเงินกระดาษทองนะคะ แล้วก็จุดประทัดจะได้เฮงเฮงดังๆปังๆ แล้วก็สหายที่ดูJOMJAM VLOG ก็ให้เฮงๆปังๆดังๆนะคะ เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนเลยค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ เป็นมหาเศรษฐีทุกคนเลยค่ะ รวยรวยรวยพ่อใหญ่สังกะสาแม่ย่าสังกะสี รวยรวยรวย เราจุดประทัดนะคะ เราถวาย เราถวายประทัดเจ้าแม่ไป สามพัน นัด ใช่ไหม สามพัน นัดเนาะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ
อ่านี่จับไว้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูนะว่าเลขอะไร เย้ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเลขอะไร อ้ายไปซื้อเลยนะ แม่จำแจมใบหวยแล้วหนึ่ง
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮงสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากราบสักการะ แล้วก็ถวายประทัด ถวายเงินกระดาษ กระดาษเงินกระดาษทอง แล้วก็ทำบุญที่ศาลเจ้าแม่ริมก็เหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจมาก แล้วก็แบบไม่คิดว่าแบบเออมาปัตตานีจะได้ครบครันเลยนะคะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้พลังมงคลพลังศักดิ์สิทธิ์จงมีแก่พวกท่านนะคะ ขอรับไปเลยค่ะ <laughs> นี่ฉันจะเป็น นี่ฉันจะเป็นแบบเจ้าแม่อะไรแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวติดตามนะคะ ว่าจอมแจมจะพาไปไหนหลังจากนี้นะคะ จะไปที่ท่องเที่ยวตรงไหนอีก แล้วก็ไปกินอะไรแปลกๆ อร่อยๆอีก รอติดตามเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง JOMJAM VLOG ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในตอนต่อไปค่ะ คือพลังพลังศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ดีมาก แล้วก็อุ้ยเป็นเหมือนมัชเมลโล่เลยอ่ะอ้วนนะคะ อยู่ที่วัดช้างให้เรามาลอดท้องช้างแต่กับลูกเพจนะคะ ที่ติดตาม JOMJAM VLOG ตรงนี้คือแหลมสมิลานะคะ